ญาพอใจเป็นจังไดล่ะ ญาติน่าพอใจเป็นจังได มีคนมาจากคนบ่ ผู้ที่ได้ไปบ่ได้ไปเรื่องรถเรื่องหยัง แม่พันนี่บ่ได้ถามข้าวยังพอใจติ ใครแล้วติ บ่มีหมดมีแม่งนำไปโรงพยาบาลติ รวบรวมปัจจัยกันจะได้สิไปสัมมาคารวะ หลวงปู่สิงห์ทอง ผู้ที่เดินทางไปก็เตรียมได้รถบ่
มีสองอันเลย ของบรรพบุรุษอีกอันหนึ่ง
โอ้
ของ นี่ของ ยายผู้เสียชีวิต
พ่อโกศลจันทราชพร้อมบุตรหลานและ ญาติพี่น้อง ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ นางสวัสดิ์จันทราชรวม จำนวนจตุปัจจัย 30,000 บาทถ้วน คุณพ่อโกศลจันทราชพร้อมบุตรหลานและญาติพี่น้อง ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จำนวนจตุปัจจัย 10,000 บาท เห็นว่าจะเอาอธิญาติพี่น้องไปเก็บไว้บรรพบุรุษอย่างแน่ ไปลอยอังคารน้ำ เลยว่าก็ดีเอาไว้ก็ ลำบากลำบนเอาไปหันเอาไปนี่ กันตัดก็ตัดออกโลด ก็สบาย มันเฮามีความเคารพจำเจงขันเชื่อมั่นในศีลในธรรมในโตของเฮาก็มีแต่กระดูกของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายน่ะอันเพิ่นบ่ให้เฮาบ่ได้คือเก่าน่ะ เพราะฉะนั้นกันเขาแก่แล้วก็อยู่น้ำโตของเฮา เอาไปเฮ็ดท่าเจ็ดดีๆน้อยๆแน่ๆอยู่น้ำ หมู่นั่นก็ <coughs> บ่เป็นตะเบิงบางที่ขยายวัดว่าอารามออกไปขยายหันคันนี้ก็เคลื่อนอยู่บ่เศร้า นะ มันก็เลย บ่ตัดขาด เดี๋ยวลูกหลานก็ว่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปไหนก็ไปเพ่งไปแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้บ่สะดวกสบายเพิ่นว่า นั่นกันเอาแนวทางภาคปฏิบัติอีหลีจริงจังกันตัดก็ตัด ปงก็ปงปล่อยก็ปล่อยว่างก็ว่าง นั่นเด้ <coughs> มันก็หมดภาระตัวกันปล่อยไปแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้นั่นนั่นนี่อีกที่เฮ็ดสำหรับ ปูชาจะปูชนีอานังเอตัมมังกลมุตตมัง ผู้มีคุณธรรมสูง พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าภาษาวกของพระพุทธเจ้า ปูชาจะปูชนียานังนั่นเด้ ควรเอาไว้สักการะบูชาออกตนคนรุ่นหลัง สำหรับสามัญชนคนธรรมดาก็ นั่น อยู่ในหัวใจเฮาแล้วก็ปล่อยเพิ่นไปเฮาก็สบายผู้ไปก็สบาย นะกันเอาไว้ดอกโอ้ยลูกหลานกูเป็นจังไดน้อ นั่น เฮาก็คือกันโอ้ยพ่อแม่กูเป็นจังไดน้อ เลย ภาระอยู่บ่เศร้า ปล่อยไปว่างไป อันนี้ก็มือนี้ก็เก็บอัฐิมาแล้ว เก็บอัฐิมาแล้ว ดำริ เอาญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปนำ เอา เป็นบ่มีอะไรก็ตั้งใจ ระลึกใจมาเอาว่าได้ใส่ได้หรอกใส่ได้ใจนี่กองบังสกุลอยู่นี่ก็ระลึกใจเข้ามา นี่ชื่อได้น้ำแล้วก็ระลึกใจเข้ามาซัก